ก็อยู่ในวันซีเดอะฮักนะครับผม ลั่นเลยโปรโมชั่นใหม่เพิ่งมาด้วย มาเมื่อวันที่ไม่ใช่สองธันวา วันที่สี่วันที่แล้วครับผมวันที่หกนะครับโปรโมชั่นใหม่มา นี่ก็เซ็ตก็ตามนี้เลยเนี่ยมีจะมีเซ็ตห้าสิบเซ็ตสามร้อยแล้วก็เซ็ตพันนะครับนี่ แล้วกล่องเนี่ยไอ้กล่องเนี่ยก็จะมีเดี๋ยวมันมีให้ดูแหละนะห้าสิบก็เนี่ยของได้ตามนี้เลยนะครับห้าสิบได้ได้กล่องห้ากล่องเซ็ตห้าเซ็ตเก้าสิบได้กล่องเก้ากล่อง ก็ตกสิบบาทต่อสิบบาทต่อหนึ่งอ่ะสิบต่อหนึ่งนะครับเนี่ย ห้าร้อยก็ได้ห้าสิบนี่สามร้อยก็ได้สองเซตนะครับห้าร้อยก็ได้สามร้อยสี่เซต หนึ่งพันก็จะได้เป็น พันหนึ่งเซตนะครับสามร้อยแปดเซตแล้วก็ตัวสุ่มกาชานะครับตัวสุ่มกาชาเดี๋ยวผมสุ่มกาชาดูด้วยนะครับสี่ร้อยกว่าใบอะผมสุ่มอะเราดูของดีออกเปล่า ก็นี่นะครับสองพันห้า สองพันนะคือสองพันแล้วปืนก็คือสองพันห้าครับ เติมยอดเดียวสองพัน สองพันห้าเท่านั้นจึงได้รับไอเทมโหดกว่าเดิมสองเท่าตัวละครก็น่าจะโกงอะ แล้วก็เซต สองพันนะครับถึงเก้าเก้าสี่ห้าปืนไม่แน่ใจครับไม่เคยมี แล้วก็นี่ซานต้านี่เติมไม่ว่าจะเติมสามร้อยห้าร้อยพันสองพันสองพันห้าก็ได้แค่เซตเดียวนะครับถึงเก้าเก้าจุดสองห้านะครับปืน damage สองพันห้า ยิงแหละใส่ครบเซตยิงแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็นี่ครับ กล่องสุ่ม กล่องนี้มีด้วยผมเพิ่งรู้เนี่ยผมไม่เคยเปิดได้เลย <laughs> แต่ของอ๋อนี่ในกล่องเนี่ยในกล่องโปรโมชั่นเนี่ย ก็คือมีของพวกนี้ด้วยนะครับแต่ผมไม่เคยเปิดได้ ก็เลยไม่แน่ใจมีหรือเปล่านี่แหละ แล้วก็นี่ครับเช่าตัวละครตัวขวานี่เช่าที่แอดนะครับแล้วก็ตัวใช้ตัวซ้ายตัวซ้ายนี่หาที่คนปกติพอคาเซิร์ฟนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะมันเป็นแบบสี่สิบบาทในชั่วโมงมันจะมีสถานะ วี ไอ พี ยี่สิบไปด้วย ก็โกงนะครับตัวละครเนี่ย แล้วก็ยศเดอะฮักนะครับโกงยศเดอะฮักเนี่ยถึกสิบวิ่งห้าดูดไวห้ากันมีดยี่สิบใช้มีดแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เรื่อยๆสองครับ ก็หนึ่งชั่วโมงสิบบาทนะครับ หนึ่งวันละห้าสิบบาท แล้วก็นี่ครับ วี ไอ พี ยี่สิบนะครับจะเป็น V ยี่สิบเนี่ย วิ่งยี่สิบถึกสิบห้ารีสี่ reload กระสุนไวยี่สิบอะยิงเร็วขึ้นยี่สิบสเปซนี่เปลี่ยนแม็กวะ recoil โอ้โหไม่ไม่ไม่เก่งอังกฤษด้วยเกิดไวห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใส่เซตบวกถึกอีกแปดเปอร์เซ็นต์นะครับไม่หิวไม่วิ่งไม่เหนื่อย ไม่หิววิ่งไม่เหนื่อย พอเนี่ย วี ยี่สิบห้าก็เติมหมื่นห้า วี ยี่สิบห้าโกงสุดนะครับตอนนี้เนี่ยก็ประมาณนี้เลย วี ไอ พี ดูกันเองเด้อปั๊บ นี่ของฟาร์มของตกปลานะครับมีมี wallet ด้วย ของตกปลาก็มีเป็น กระปุกหมูไปแลนครับแล้วก็มีตั๋วมี ticket แล้วก็กดเซิร์ฟก็เนี่ยประมาณนี้ครับกดเซิร์ฟแล้วก็ล็อกสองชั้นได้ด้วย ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสุ่ม ticket อะไรให้ดูเลยดีกว่าไปครับ มาครับรอบนี้สุ่มเยอะเลยสี่ร้อยยี่สิบห้าใบอะ สุ่มกันเปื่อยบอกเลยสองสามสี่ห้า ก็ต้องมาสักอย่างเลยของดีๆนะ นี่ สิบ เค ขาดเหลืออีกเซตหนึ่ง วี ไอ พี อะ อะไรก็ได้นี่สองสามสี่ สามร้อยมาห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ร้อยสิบใบไปยาวๆนั่นเลย ห้าสิบโลถึงสามร้อยอืม อืม เดี๋ยวของดีๆก็ต้องมาสักอย่างแหละ นี่ไง นี่ไง สิบ เค มาแล้วเนี่ย เก้าเก้าสี่ศูนย์ตัวเก้าเก้าสองห้า ไม่แย่เรานี้ไม่แย่แต่มันเป็น สิบ เค เก่าอะ อยากได้ของใหม่อะเนี่ย ยู อาร์ เนี่ยปืนเนี่ยขอปืนตะปูนอะ อืม อือหือ นี่ปืน อี เอ็กซ์ มาอีกหนึ่ง damage หกร้อยก็ไม่เท่าไหร่ดีกว่า อืม อืม ปั๊บ เออตัว อี เอ็กซ์ มาอีกโอ้แต่ละอย่าง ไม่ <coughs> มีของดีเลยวะ เก็บก่อนเก็บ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  อัพไปต่อ ห้าสิบอีกแล้ว สามร้อยบาท โอ้โหแต่ละอย่าง อือหือ อือหือ โอ้โห มีแต่ของกากา สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป โอ้โห อุ้ยนี่ไง ยู อาร์ ใหม่มา เก้าเก้าสี่ศูนย์ นี่มีหัวตัวแล้วเนี่ยนี่ แต่ว่าหัวตัวไม่ได้เข้ากันนะสี่ศูนย์เหมือนกัน มันไม่ใช่เซตเดียวกัน อีกสองร้อยสิบใบ ปั๊บ อือ เฮ้ยนี่อ้าวโหอะไรเนี่ย วี ไอ พี มา เก้าเก้าสามศูนย์ ปั๊บ ไปรีบๆสุ่มไปเลยเดี๋ยวมันมีเปิดกล่องด้วยนี่หว่าลืมไปนี่ปืนเอ็กมาอีกหนึ่ง ผมรีบสุ่มนะครับเดี๋ยวมีมันมีลืมไปมีเปิดกล่องอุ้ยนี่ไง เฮ้ยอะไรเท่าไหร่อ่ะ แปดร้อย ปืนน็อตยี่สิบนัดด้วย มาว่ะ เนี่ยครบเสร็จแล้วนะนี่ ขาดแค่แบบ ขาดแค่หัวเนี่ย ตัว วี ไอ พี เนี่ยปืนตะปู ขาดแค่หัวของมันอะ ขาดแค่หัวของมันอะขอได้ไหมหัวเนี่ย โอเคก็ได้บางชิ้นเนี่ยปืนสเปรย์เนี่ยเอามาเลย ดีสุดก็คือนี่ครับ พวกนี้นะครับ ไปครับ อืมไปครับ เอ็กมา วี ไอ พี มา ไปกี่ใบเนี่ยร้อยยี่สิบใบ มันต้องมีสักอย่างแหละของดีๆอ่ะ มันต้องมีสักอย่างแหละมาไปนี่หัวเย็กมาแล้วครับ ปั๊บ อือหือ อือหือ อือหือเค็มปีเลย ของดีๆจะหมดโอ้เหลือห้าสิบใบสุดท้ายนะเปลี่ยนตู้ดิ ปั๊บโอเคมา สักชิ้นหนึ่งโอเคมาชิ้นหนึ่งปืน โอเคมาชิ้นหนึ่งปืน โอเคมาสักชิ้นหนึ่งปืน โอ้โหอ่ะสิบใบนี่ว่ะไป หมด ประมาณนี้นะครับสำหรับสุ่มกาชา อาจจะตัด ตัดไปสุ่มกล่องต่อแล้วกัน ตัดครับ นะครับสุ่มกล่องต่ออีกร้อยกล่อง โอ้โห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  ห้าสิบรัวๆสามร้อยมาชิ้นหนึ่ง ออกได้ห้าสิบ สามร้อยมาสองชิ้นอุ้ยพกพันมา สวย สามร้อยมาเยอะนะ หกพันมาเฉยเลยวะ ถือว่าดวงดีนะ ขอสักชิ้นวะพันอะ สามร้อยมาเยอะอยู่ สิบเก้ากล่องสุดท้ายนะครับไปหกพันมาคุ้มแล้ว เล่นสบายเลยแต่หกพันช่วงจนโพต้นโบน ชิ้นก็ได้ห้าห้าร้อยไม่มีจ้ะไม่ใช่พันนะ ปั๊บปั๊บสามร้อยมาสามชิ้นสี่สี่ชิ้นติดเนี่ย ประมาณนี้ครับไปไปดูเล่นเลยดีกว่า ไปกันครับผม ครับวันนี้สามร้อยนัวโซนกันครับผม นัวจัด ออกแล้วครับจังหวะนี้ เอ้าทำไมเขาเปลี่ยนเป้าหมายอ่ะ เว้ยแล้วไง เขาเปลี่ยนเป้าหมายเป็นผม เป้าหมายเปลี่ยน ตั้งหลักก่อนสวน ทำไมดูตึกๆอย่างนั้น เอาแตกทำแล้วแตกคือเดียว สองตัว ไปก่อน กระแสเฮ้ยเจ็บ เออเออเออไม่ดีเท่าไหร่หรอ ปืนอะไรอ่ะ เออเขายิงแรงๆยังครับ ครับครับเจ็บครับเจ็บ มาสองตัวครับ เอ้าพวกเดียวกันเหรอ หูอะไรอ่ะเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ครับเอ้ยทำไมรู้สึกผมโดนยิงคนเดียวแป๊ก
Behold my wicked brilliance!
เก้าเก้าหนึ่งห้านี่หว่า คดีกว่าที่ผมตาย ครับ เออที่ปั๊มยา ทุกเม็ดเปลี่ยนเลนแล้วก็วิ่งขึ้นไปเร็วเพิ่มสวน เจ็บ เจ็บครับ เจ็บไปอ่อน แทบ เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ย ถึงโพดไปด้วย เนี่ยผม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 จุดเดียว ไม่ตาย ยิงไม่ค่อยโดนเลยเจอเนี่ย ยิงอยู่ตรงไหนนะ อ่ะ ไม่เห็นใครเลย ชั้นหนึ่ง มาดำเจ็บ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะทำไมเลือดผมลดเอ๊ะแปลกๆ หาไม่เจอ เบ็ด เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะกลางอากาศ ไม่ตาย เอ้ยเมาส์เลื่อนไม่ไปเลย เจ็บ เจ็บ เจ็บเจ็บ ยืนรอเลยเอา ถึกโพด โอ้ยเหนื่อยว่ะปวดมือจัด ก็ยืนตรงไหนวะเอาเนี่ย แปลกๆเป้าหมายเปลี่ยน แปลกๆเป้าหมายเปลี่ยน เป้าหมายเปลี่ยนไปอะ เป้าหมายก็เปลี่ยนไปนี่ เอ๊ะเป้าหมายก็เปลี่ยนไป F F F เฮ้ย E X มา F F F เจ็บ สองชุดสามชุดสี่ชุด เออผมจะตายเอง เจ็บเจ็บ เฮ้ยมันเจ็บจริงป่าวะ มองไม่เห็น แปลก แตก
No turning back now.
เวทแตกแน่ เฮ้ย ถึงยัง ปวดแขนเฮ้ย เอฟ โอ้ยแขนจัด โอ้ยเมื่อย ไปก่อนปิดปิด ขึ้นบน แซก ไปพกอะไรอ่ะ เอฟ อะไรจากผมกันนะ เอฟ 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 โอ้ยเจ็บครับตามไหมตาม ตกสองเดี๋ยวผมสวน ทุกเม็ด ทุกเม็ดทุกเม็ด ไม่ตายได้ไง เอฟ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  โอ้ยเมื่อยแขนจัด สามร้อยทุกเม็ดเจ็บ สามร้อยแตก สาหัสสาหัสแล้วแตกสวยไม่รู้ใครยิงอ่ะ สวยก่อนอ่ะ แตก จุดไฟไว้เลย ทุกเม็ดเจ็บ โอ้ยเอ็ก ทุกเม็ดเจ็บ เจ็บ โอ้ย เอ้ยเขาเป็นอะไรกับผมเนี่ย เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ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  เจ็บเจ็บไม่เจ็บ เจ็บจริงป่าวะ ไม่เป็นล้านเลยไปก่อน ใครเทศอ่ะ ครับสวนนะ เจ็บเจ็บเจ็บแตก เจ็บเจ็บ เจ็บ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  เมื่อย เมื่อยแขนเจ็บเจ็บ เจ็บโอ้ยแตกสวย เจ็บ โอ้ย อันนี้ผมที่เจ็บอ่ะ แปลกแปลกแปลก แปลกทำไมเขายิงแต่ผมไงแปลกแปลกไปก่อน แอบ ของเต็มตัวเลย พี่เขียนลงไปเก็บนะครับผมซัดยาวเลย ทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ด หัวกะโหลกทุกเม็ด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  แปลกแปลก แปลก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 อึ๊บไม่ถึง ทุกเม็ด ไปก่อน ทุกเม็ด ทุกเม็ดทุกเม็ดเอ๊บ อะไรวะโดนตกทุกรอบเลย ไม่มือจัด แปลก ทุกเม็ดทุกเม็ดแตกครับไม่แตกหนึ่ง
You fiend!
เจ็บสวนลงมา ข้าหนึ่งห้าจะตายเจ็บเจ็บ เจ็บโอ้ยแปลกๆแล้วทำไมก็ส่วนมันเปลี่ยนมาที่ผมอะเป้าหมายเป้าหมายเปลี่ยน เป้าหมายเปลี่ยน เจ็บ เจ็บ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 ไม่แตก แตก
Behold my wicked brilliance!
ผมยิงไม่เก็บเลยนะเดี๋ยวผมตายมันชอบเทรดนะมันเก็บอะ แตกสวย เม็ดเม็ด เม็ดโอ้ย ไม่ดีเท่าไหร่นี่ก่อนตั้งหลักรอสวน ทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ดเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ อ่าชั้นหนึ่งเลยนะทุกเม็ดไม่ดีเท่าไหร่ละไม่ดีเท่าไหร่ละอันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดีเลย อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะ ขึ้นรถ แล้วกลับมานี่ครับครับแล้วก็นี่ครับ ครับสเต็ปปั๊บปั๊บสเต็ปปั๊บไปแล้วครับปั๊บแล้วก็โดดขึ้นนี่ดูสเต็ปครับผม เชิงหมาแก่ นี่นะเอาชั้นสองไปครับจังหวะนี้เอ้ย โดนผมตอนนี้โดนผม ผมโดนก่อนนะ เอ้าพกอะไรอ่ะ เอฟ ไปก่อนโอ๊ยแปลกแปลก แปลกแปลกแล้ว เจ็บอยู่ไม่แตก เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะ โอ้โดนดักหัวนะ เกือบเดสน่าจะเป็นสีเลยอะ F F F เอตรงนี้แน่ อุ้ยเลือดหาย เจ็บ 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 เจ็บเจ็บ สวนนั้นไม่ตายนะทีเดียวสามร้อย ยิงกันเหนื่อยจัดอะปวดแขนไปแล้วน่ะ โอ้ยสะดุ้งเลย เฮฟ จะเอ๋ ทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ดสามชุดแล้วนะเฮ้ยถึกโพด ถึกจังอะ เฮฟเฮฟเฮฟ ไอเจ๊เจ็บ ไอเจ๊เจ็บ ไม่ตายถึกโพด ถึกโพดถึกโพ เจ็บ โอ้เดี๋ยวดูด้านหน้าหลังเนี่ยไปก่อน นี่มาแล้วเฮฟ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  เฮฟเฮฟครับ เขาไม่ได้มาแค่หนึ่งแต่เขามาถึงสอง เฮฟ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  ไปก่อนเฮฟเฮฟเฮฟโอ้ยไม่แขน ผมมาสองเนี้ย ต้องเขานั่งปิดผมนะครับถึงจะไอ้นี่ เดี๋ยวเขาตายอ่ะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย ตามมา ดาว <coughs> เหนื่อยจัด น่าจะเป็นสี ไปก่อนจังหวะนี้ไปเร็วทะลุทะลวงวิ่งทะลุทะลวงแวะกินน้ำวิ่ง รอสวน เวทแท็ก
Champion of Halloween!
เจ็บ เจ็บเจ็บ ถึกโพด ต้องยิงกี่ชุดถึงจะตายผมเนี่ย ไม่ได้มาหนึ่งแต่เขามาถึงสอง พอถึงสองผมก็ไป ทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ดไปก่อน เปลี่ยนเลนมานี่ โดดมานี่ ทุกเม็ดทุกเม็ด เจ็บเจ็บเฮ้ยผมเจ็บ เอ๊บ โดดมา ทุกเม็ดเอฟเปลี่ยนเลนฉีดอีกแล้ว อย่าบอกนะเว้ยผมเล่นอยู่คนเดียวเนี่ย <coughs> แต่ผมแตกผมคือระเบิดนะครับสามร้อยกับเซตพวกเนี้ย ผมวัดสุดเลย แตก
No turning back now.
นัวจัด เม็ดเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ดเจ็บหมดเลยแตก
Behold my wicked brilliance!
แตก
Now.
<laughs> วัดมดไม่สนลูกใครนี่มา ไปไหนชั้นไหนชั้นสอง วัดมดนี่มาแล้วไม่สนลูกใครวัดมดนี่ วัดมดนี่ต้องเบา เห็นนะ ไม่ได้มาแค่หนึ่งแต่เขามาถึงสองแต่เขามาถึงสาม ไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยว เฮฟ สวน เฮฟเฮฟ เฮฟ เฮฟวัดเลยวียี่ห้าวัดเลย ถึงตั้งอ๋อมาดิถึงตั้งอ๋อวียี่ห้าอ๋อ ชั้นหนึ่ง มาเป็นร้อย ทุกเม็ดทุกเม็ดแตก
Domination is
อย่าหิวของคิวคิวอย่าหิวของไม่รอดแน่โอ้หิวของ ไม่น่าเลยวะ ไม่น่าเลยไม่น่าเลยวะหิวของไม่น่าเลยไม่น่าเลยไม่น่าหิวของเลย ไม่น่าหิวของเลยไม่น่าหิวของเลย ไม่น่าหิวของเลยคิว คิวไม่น่าหิวของเลยคิวคิวไม่น่าหิวของเลยคิว คิวไม่น่าหิวของคิวอึ๊บเอฟอึ๊บฮับอึ๊บอึ๊บฮับรับโชคอึ๊บ สวนเจ็บ ไม่ดีเท่าไหร่ เจ็บนั่งรอ เฮึบเฮึบวัดวัดสุดนี้วัดสุดนี้น้องบ้าวนี่เจ็บ ทุกเม็ดทุกเม็ด เจ็บนะ ยายผมได้สวนยายผมได้สวนผมบอกยายผมได้สวน ยายผมได้สวนสามแล้วแตกหนึ่ง
Wicked brilliance!
ผมมาอีกยายผมได้สวนผมบอกเลย ยายยายผมได้สวนนั่นน่ะยายผมได้สวนนี่ ยายผมได้สวนนี่ยายผมได้สวนนี่ไม่ดีเท่าไหร่แล้วไปก่อนมาในกลางเจอกัน เอามีการแลกตัวด้วย ให้ผมได้สวนผมบอกเลยเนี่ยเนี่ย ไปก่อนแล้วไม่ดีเท่าไหร่ไม่ดีเท่าไหร่เฮ้บเฮ้บ แตก
Turning back now.
ไม่ดีเท่าไหร่ มืดมืด มืดไม่รอดแน่เงี้ย ไม่รอดแน่รอดอยู่ ไม่ใช่ตัวเดียวไม่รอดแน่เงี้ยเรียบร้อยครับผม <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ นัวจัดขนาดแค่สามร้อยดูดิ โอ้ดูชื่อดิดูชื่อขึ้นดิ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากคลิปนี้ไว้กันไปครับเจอกันครับ